ครูหลอดเสียงคำขยำ
สวัสดีครับครูหลอดเสียงคำขยำข่าวครับตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้า แม่ย่าตะเคียนนะครับพร้อมกับบริวารลูกหลานของแม่ย่าตะเคียน
สวัสดีครับกกปิ่นครับ
ของวัดป่าอรุณธรรม
วันนี้ผมจะนำโชคมาให้กับทุกท่านนะครับเพราะว่าโชคกันใกล้แล้ว
หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลนะครับ ตามที่นัดหมายเอาไว้นะครับ
มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ข่าวที่แล้วนะครับ
วันพรุ่งนี้นะครับมาลุ้นกันนะครับเศรษฐี
ผม ดูการจุด ธูปของแม่ยายของอ่าคุณคุณยาย
จะพามาดูตัวเลข
สำลีนะครับคุณยายสำลี
ไฟเสี่ยงดวงกัน
ซึ่งผมจะเปลี่ยนชื่อคุณยายเป็นคุณยายสำรวยแล้ว
วัดป่า
<laughs> เพราะว่าคุณยายเป็นคนแม่น
จากแม่ตะเคียนกับ
ครับเรามาดูพร้อมกันว่าเดี๋ยวนี้ผมจะให้
แล้วก็บอ
พาทุกท่านนะครับดู
นะครับแม่ย่าตะเคียนยักษ์ตะเคียนใหญ่นะครับ
แม่ยายสำลีนะครับคุณแม่สำลีนั้น
อยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมวันนี้คุณยาย
อาจจะอธิษฐานบูชานะครับ
ครับ มาเตรียม
อธิษฐานบูชานะครับเพื่อจะ
พิธี จะจุดธูปนะครับ
ทำการรับโชคนะครับในวันนี้ มาแล้วครับตามนัดหมายครับแม่ย่า
อันนี้คุณยายนี่ชื่อคุณยายอะไรนะครับ
คุณยาย คุณยายสำลีนะครับ
ยายสำลีนะครับ อยู่ที่
คุณยายสำลี
บ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์
คุณยายเป็นผู้
คราวที่แล้วนี่คุณยายจุดได้เลขอะไรนะ
ถือศีล สามสี่หนึ่งครับ
สามสี่หนึ่งนะครับ
มันออกหนึ่งสี่งวดที่แล้ว
ออกหนึ่งสี่ นะครับได้หนึ่งสี่นะครับ
นี่ครับ มาดูด้วยกันนะครับ
งวดที่แล้วนี้ได้หนึ่งสี่นะครับ
ท่านใดที่เข้ามาครับมารับโชคด้วยกันครับ ดูแม่ยายนะครับจะทำการจุดนะครับ
เป็นคนเฒ่าคนแก่เป็นแม่วัดอยู่ที่
เดี๋ยวจะจ่อให้ดู
วัดป่าอรุณธรรมนี่แหละนะครับ
คุณยายจะ มาถืออุโบสถศีลประจำนะครับ
นำโชคนะครับวันนี้ นี่
ถ้าวันพระ
คุณยายจุดแล้ว
นะครับเดี๋ยวไปจ่อให้ดูนะครับ จะไปจ่อให้ดู
คุณยายจุดแล้วนะครับ
นะคุณยายกำลังจุดนะครับ
คุณยายอธิษฐานว่ายังไงครับเมื่อสักครู่บอกลูกหลานได้ไหม
สาธุสาธุคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระโจธัมโมเจ้าเจ้าที่เจ้าของวัดศาสนาของเฮานี่ล่ะ ให้เบิกทางให้แม่ตะเคียนนี่เด้อให้พวก ลูกขอเต้าขอเงินขอทอง ไม่ใช่ขอลูกไม่ใช่ขอเลขขอเบอร์นะขอเงินขอทองขอให้มีเงินมีทอง
อืม
สาธุสาธุแม่ธรณีเป็นสักขีพยานผู้ข้าเด้อ
คุณแม่ขอเงินขอทอง
ขอเงินขอ
นะครับไม่ได้
เอา
ทอง
ขอเลขขอเบอร์นะครับ
เอาตรงนี้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
เออเอาหนี
ขอ
เอาใส่
เลยครับ
ไม่ใช่
เอาใส่ยังแม่นี่ข้าวสารบอกครับ
ข้าวสาร
อันนี้คุณแม่เตรียมมาเองนะครับ
เตรียมมาเองนะครับเตรียมข้าวสารมา
ไม่ใช่ขอ
นี่ครับ
ครับ
ขอโชคขอลาภนะขอเงินขอ
คุณแม่
เออคุณคุณ
ทอง
อ่า
แม่ไม่ได้บอกว่าขอตัวเลขแต่คุณแม่บอกว่า
ขอเงินขอ
จะขอเงินขอทองนะครับขอเงินขอทอง
ขอเงินขอทอง
ขอ
เอา
ขอจากแม่ย่าตะเคียน
ทอง
คอยลุ้นคอยลุ้นไปด้วยกันนะครับคอยลุ้นไปด้วยกันนี่คุณ
นะครับ
อธิษฐาน
ใจขอโชค
อ่าคุณแม่สำลูสำลีนะครับอธิษฐาน
คุณแม่สำลี
นะครับว่า
ธูปอีกเก้าดอกนะครับ
ขอให้ นะครับ
ที่เจ้า
กำลังจุดธูปอยู่นะครับ
ให้เบอร์
จุดธูปอยู่พี่น้อง
ให้แม่ตะเคียนนี่บอก อก ลูกบอกลาบบอกตกยิงนี่ล่ะขึ้นมาเลยตามตัวไปที่นี่เอาจริงๆจังๆเลยสาธุที่ขารักษา เทวดาคุ้มครองที่จะเล่นดู เมื่อสัตว์เมตตา
ก็เป็นวิธ
สาธุคีรับ
พิธีกรรมของคุณยายนะครับ ในการอธิษฐานจิต
สาธุ นะครับ
ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากแม่ย่านะครับ
ตั้งทูบตั้งทูบตั้งทูบเลยตั้งทูบ
แล้วก็ตั้งธูปไปตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับพี่น้องค่อยๆลุ้นไปด้วยกัน
ทูบนี่
ตอนนี้ยังไม่โผล่นะครับ
บัดนี้เบิ่งเบิ่งใจไม่นี่
ยังไม่โผล่นะ
นี่ละเบิ้งนี่ละเบิ้งนี่ละ
เบิ่งอยู่กับสารเบิ่ง YouTube
เบิ้ง
เอ่อ
เบิ้งนี่ละ
อยู่นี่ครับนี่
ยูทูบยูทูบ
เดี๋ยวก็
ทูบทูบยืนนี่ครับ
เดี๋ยวก็ขึ้นมา
เดี๋ยวจะมีตัวเลขให้ดูนะครับ
เดี๋ยวก็จะขึ้นมา
โอ้
เดี๋ยวก็ขึ้นมา
มันจะมีตัวเลขให้ดู
ผมบ่เคยเบิ่งเฮ็ดก็สิเบิ่งลำบาก
เรามารอลุ้นด้วยกันนะครับ
ครับมาลุ้น นี่ครับ
ลาอยู่ไกลอยู่
แม่ย่า
แม่ย่าตะเคียน
แม่ย่าวันนี้แผ
วัดป่าอ่รุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
บุญบารมี
เรียนนี่ค่ะ มีเงินมีทองขึ้นมาแล้วให้ถูก
ตอนนี้แม่ย่ายังไม่มีวิหารนะครับ
รักษาถูกเลย
กำลังจะก่อสร้างครับตอนนี้ก็มี
ขออนุญาตฝากติดตามด้วย
ญาติโยม
เรียน
นำปัจจัยมาถวายเพื่อสร้างแล้วนะครับ
คุณยายสำลีนะครับได้ ขอพร
แม่สำลีครับได้ขอ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
รอลุ้น
ทีนี้ก็รอลุ้น ดูธูปนะครับ จะ
เพื่อเป็นแนวทางนะครับ
ดูธูปว่ามันจะมี
นี่ โอ้ย่ำ
ตัวเลขอะไรให้เราดูนะครับเป็นแนวทางสำหรับในการไปเสี่ยงโชค
ย่ำบ่ายย่ำอะไร
ก็ขอให้ท่านนะครับใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ ออยู่ที่ความเชื่อ และความศรัทธานะครับ แต่ถ้าท่านเชื่อท่านศรัทธาปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นนะครับ อ่าเริ่มแล้วครับพี่น้องเริ่มจะโผล่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะจ่อให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ
เริ่มแล้วครับ โผล่มา น่าจะไม่ศูนย์ก็เก้าแล้วครับงานนี้
เออนะครับ
โผล่มาแล้วหนึ่งตัว
โอ้นี่วะ
เริ่มเริ่มจะโผล่แล้วนะครับเริ่มจะโผล่แล้วเดี๋ยวผมจะจ่อให้ดู
ครับ เริ่มโผล่มา
โอ
ใกล้ๆนะ
แล้วนะครับ
้
ครับท่านที่อยู่ภายในบ้านนะครับ
ผมก็เคยเห็นตั้งแต่ว่าเจ้าโตฟังว่าจุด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 เป็นสิวะ
อ่า นี่ครับเดี๋ยวผมจะจ่อใกล้ๆเลย นะครับจ่อใกล้ๆ
อย่าบังอย่าอำเด้อคุณแม่ก็นั่งอธิษฐานอยู่นี่แหละครับ
อ่า
อย่าบังเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
เดี๋ยว
มาเป็นตัวมาเป็นลูกหลาน
ก็คือแม่ย่านั่นแหละนะครับเป็นคนที่จะ
ลูกหลาน เออมาวัดมาว่า
นะครับให้เราแป๊บหนึ่งนะครับใช่เด้ท่านดูเด้อดูคักๆบาทที่นี่นึกว่าจะเป็นเลขเก้ามันไม่ใช่แล้ว นะครับมันน่าจะเป็นสองแล้วมั้ง นะครับ ตัวแรก <laughs> เหมือนศูนย์ แต่ไม่ใช่แล้วตอนนี้หรือจะเป็นสามก็ไม่รู้นะ
อืมขาดแล้วศูนย์ศูนย์ขาดแล้ว ว่าสองกับสามวันนี้
อืม
ว่ามันขาดไหม
โอ้อาจารย์เฉลียวประทายโทรเข้ามานะครับ
ดูด้วย ดูนะครับเดี๋ยวให้ดู
เอาจ่อจ่อให้นะครับ
เดี๋ยวจะซูมให้ดู
กล้อง ชัดก็จะหนีจะหนีเนาะ
<laughs> ดูชัดๆนะครับ จอให้นะครับ คุณยายสำลีก็นั่ง อธิษฐานขอพรเรียบร้อยนะครับ
นี่นะครับให้ดูเลย เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู
อืม ครับ ลุ้นกันนะครับถ้าอะไรเข้ามา
มา
นี่เมื่อนั้นเงินทุนมาไปท่านมู อันบานี้อาจารย์สั่งความย้อนมา
ตัวแรกครับ ตัวแรก
ลุงนี่มาได้ลูกได้เมียอยู่พี่เห็นบ่ครับ
ครับ
ตัวแรก
จะเป็นคนบ้านนาขา
ศูนย์แน่นอนครับศูนย์
เอาไปเอาไปเล่าหรอ
ท่านแล้วอยู่
แน่นอน แต่ตัวที่สองกำลังจะ
มองเกี้ยวนี่เขาแล้ว
อันมองเจ้ายุบไปยุบหุ่นเจ้าเจียวหรอมันบ่ได้เฮ็ดแล้ว
โผล่นะครับกำลังจะโผล่ ก็มาลุ้นต่อนะครับ
ไม่เห็นเนี่ย
มาลุ้นต่อนะครับพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดแล้ว มาเฮ็ดที่
เห็นหน้าของ
มาเฮ็ดแต่เวียของตา
ลุ้นกับคุณแม่สำลีคุณยายสำลีนะครับซึ่งคุณยายสำลีนั้น
โอ้ยอีหยังล่ะลูก ฮะ
เป็น
แป้ง
แป้งครับแป้ง
ผู้มีศีลมีธรรม แล้วก็ครั้งที่แล้วแม่ย่า
เมื่อนั้นมาเมื่อนั้นมาท่านเพิ่นเลยเมื่อนั้น
แม่ย่าให้
มาข้างอย่างง่วง
สามสี่หนึ่งมันก็เข้าหนึ่งสี่นะครับ
พอพันขาดมันก็เก่า
รอบนี้มาดูต่อครับ
ศูนย์
พี่น้องครับ
ศูนย์สี่
ตอนนี้
ห้านะครับคุณยายฟันธงมาแล้ว
คุณยายสำลีจุดให้เราเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
แล้วตัวเลขตัวสุดท้ายดูไม่ชัดครับ
ธูปมันออกมาแบบนี้ครับพี่น้อง
ครับ อ่าใน
ธูปออกมาแบบนี้
ในในนั้นมันก็ไม่ชัดครับมันเป็นซีดๆครับ
ธูปออกมาแบบนี้แล้วลองท่านดูนะครับหนึ่งนี่ตัวแรกนี่
ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์
ศูนย์แน่นอนตัวที่สองเป็นสี่ครับตัวที่สองมั่นใจว่าเป็นสี่
ก็คิดว่า
แต่ตัวที่สามนี่ ยังมองอยู่แต่ว่าคุณยายบอกว่าน่าจะเป็นห้า มันเหมือนห้าเหมือนหกครับพี่น้อง เหมือนเลขห้าเหมือนเลขหก
มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ
แต่มันดูไม่ชัดนะครับ ครับนี่คือธูปของคุณยายสำลีครับ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับดวงใครดวงเรานะครับพี่น้อง ดูด้วยกันนะครับคุณยายสำลี รอบนี้ นะครับ ก็เป็นแปลกๆนะครับจุดธูปออกมาแล้ว ดูไม่ชัดนะครับมันดูไม่ชัด ก็แล้วแต่ดวงคือพูดง่ายๆ <laughs> ก็คง แม่ย่าก็คงจากจะนะครับคัด ว่าใครจะเป็นคนดวงดีคนดวงไม่ดีนะครับคุณย่า แม่ย่านะครับแม่ย่าก็คงจะคัดนะครับ คัดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คุณยายสำลีนะครับจุดแล้วแล้วก็ออกมาแล้ว ก็เข้ามาดูเลยนะครับใครจะ <laughs> เสี่ยงทายได้นะครับ กุหลาบเสียงคำขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิป คุณยายสำลีเหมือนตามนัดนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับขอให้รวยๆรวยๆรวยๆปังๆปังทุกคนครับสวัสดีครับ
ครูหลอดเสียงคำขยำข่าว
อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ